สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน obby ที่เรากระโดดไม่ได้ อ้าว ถ้าก็ obby มันกระโดดไม่ได้ แล้วมันจะเรียกว่า obby หรอพี่ ก็ชื่อ map บอกแบบนั้นก็ว่าตามนั้นแหละ ตามชื่อ map เลยครับ map นี้เป็น map ที่เราไม่สามารถกดกระโดดได้ครับ เดี๋ยวผมกด spacebar ให้ดู นั่นแหละครับ ผมกด spacebar แล้วแบบว่ามันกระโดดไปได้ คือ map นี้เราจะต้องเดินผ่านสิ่งกีดขวางเดินฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ใน obby แห่งนี้นะครับ โดยที่ไม่มีการกระโดด
Oh my god.
โดยปกติ map obby ทั่วไปเนี่ยเรามักจะสามารถกระโดดดึงเด้งดังอะไรได้ใช่ไหมแต่ว่า map นี้จะเป็น map ที่ฝึกการเดินเรียกว่าไงดี การเดินแบบ obby obby แบบเดินอ่าแล้วก็จุดเด่นของ map นี้ที่ไม่รู้เรียกว่าเด่นหรือเปล่านะครับ ก็คือ map นี้เราสามารถปรับกลางวันกลางคืนได้ นี่เผื่อแบบใครไม่พอใจกลางวันมันแสบตาเราก็ปรับเป็นกลางวัน หรือถ้าใครแบบเฮ้ยกลางคืนมืดไปก็ปรับเป็นกลางวันได้ แล้วก็ปรับอะไรทั่วไปไม่มีอะไรมากเอาละนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่น obby ที่ไม่สามารถกระโดดได้มาดูกันดีกว่าว่ามันจะยากแค่ไหนครับแล้วการที่มันกระโดดไม่ได้อาจจะทำให้รู้สึกแบบอึดอัดใจนิดนึงนะครับ แบบว่าโอ้โหถ้าตรงนี้กระโดดได้นะอืมฉันผ่านไปแล้วอะไรอย่างงี้ checkpoint ที่หนึ่งเรียบร้อยเสียง checkpoint เบามากอันนี้อ่ะอุ้ยโอ้อันนี้เป็นทางเดินทรายอ่าง่ายๆ โอ้รู้สึกเหมือนทางข้างหน้านี้จะเป็นทางแบบซี่ๆติดๆกันแบบนี้นะครับ แต่ว่าความจริงเราสามารถเดินได้เลยนะครับ แต่ว่าห้ามหยุดนะ เพราะถ้าหยุดตรงช่องพอดีแล้วเราจะร่วง เดิน อ่านี่ไง นี่ถ้าเราหยุดอยู่ตรงช่องมันก็จะร่วงแบบนี้นะครับอู้ซึ่งอันนี้เป็นรูปแบบ obby ที่ใครๆหลายคนก็น่าจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างนะครับ ไอเนี่ยสามารถเดินได้ แต่ถ้าซี่มันห่างเกินไปก็ต้องกระโดดเนาะ เดินต่อไป เดินต่อไป เดิน ปีนได้ แล้วก็เดิน อืออือโอเค อ้าว มาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะงงว่า อ้าว ถ้าไม่กระโดดเราจะขึ้นไปได้ยังไง ก็เดินมานี่แหละ อือเดิน เดิน นี่ใช้ระบบการปีนของเกมไม่เป็นประโยชน์ อ่า ก็ดูเหมือนจะง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไร อู้ ข้างหน้าดูแล้วที่ถ้าเดินเรามีสิทธิ์ตกได้เนี่ย เดิน อึ๊บ อึ๊บ อู้ เกือบทุกอย่างนะครับ ต้องใช้การเดิน ปึ๊บ แม้จะมีรูแต่เราก็สามารถเดินได้ เพราะเราขายาวมากพอ เฮ้ย นี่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 เดินผ่านสบายเลย นี่ถ้าเขาเดินผ่านได้แล้วก็ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ อืม อันนี้มันยังง่ายๆอยู่นะครับ ยังเบเบอยู่ เขาไปทั้งหมดกี่ด่าน โอ้ มีร้อยห้าสิบด่าน เฮ้ย เราสิบสองด่านแล้วเหรอเนี่ย อันนี้เล่นยังไม่ถึงสามนาทีเลย แค่เดินนะเนี่ย
Oh my god.
อาจจะเป็นว่ามันแค่เดินอย่างเดียวเลย ไม่ต้องกระโดดเลยแบบไม่ต้องคิดเยอะ ปึ๊บ ปึ๊บ เวลาเล่นก็อาจจะมีแบบว่าระแวงนิดนึงนะครับว่า โอ้โห รูเยอะขนาดนี้เราตกแน่ๆเลย เออ ปีน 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 ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่ อ้าว เอาแหละนะครับ จะบอกว่าไม่ยากเท่าไหร่ในสุดเราก็มาถึงจุดที่คิดว่าการกระโดดอาจจะทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า obby นี้มัน กระโดดไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องอาจจะต้องใช้พลังแรงโน้มถ่วงแล้วก็เลี้ยวเข้าไปตรงแผ่นตรงนี้ลองดูแล้วกันนะเราจะต้องกระโดดแล้วก็เลี้ยวเข้าแผ่นตรงนี้ให้ได้ไวที่สุดฮึบอืมยังได้อยู่แล้วก็ปีนต่อฮึบ ปึ๊บ อือหือ จากการเล่นครั้งนี้สอยรู้นะครับว่าบางด่านก็ใช้การเดินก็ได้ไม่จำเป็นต้องกระโดดส่วนตรงนี้ก็เดินได้อึ๊บ แม้จะมีรูแต่ถ้าเราขายาวพอเราก็สามารถก้าวผ่านฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้โอเคต่อไปนี้ก็เป็นไต่เชือกหนาๆเฮ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคแม้มีรูก็ไม่หวั่นนะครับอือ obby นี้เหมาะกับคนที่ขายาวเนี่ยต่อไปอันนี้จะเป็นแท่นที่จะเออดีดตัวเราไปข้างหน้าใช่ไหมวู
I believe I can fly.
เออ หลายคนคิดว่านี่คือการกระโดดหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ใช่การกระโดดนะฮะอันนี้เป็นการแบบเออส่งเราขึ้นสู่ฟากฟ้า อันนี้ดูมีเพดงเพดานมีอะไรด้วยไม่น่ามีอะไร เดินผ่านได้อ๋อไม่มีอะไรเฮ้ยไม่มีอะไร This lava will slowly kill you เขาบอกว่าแผ่นลาวาลาวาตรงไหนเนี่ยไอ้พื้นลาวาตรงนี้เนี่ยมันจะค่อยๆกัดกร่อนคุณแล้วให้คุณตายอย่างช้าๆ โอเคอันนี้ฉะนั้นเราต้องรีบเดินอ่านอกจากแบบนี้จะกระโดดไม่ได้แล้วก็ยังวิ่งไม่ได้ด้วยนะครับมีเพียงแค่การเดินเท่านั้นที่จะทำให้เราฝ่าฟันอุปสรรคในครั้งนี้ไปได้เดินอึบชึบชึบโอ้โหค่าอย่างช้าๆจริงด้วยไปเดินต่อดีกว่านะครับอ่าออกจากโจรโจรออกจากโซนสีเขียวอ่อนและต่อไปก็เป็นโซนสีเขียวเข้มไปต่อดีกว่าอ่าอันนี้ทางเดินง่ายๆเอออืดโอ้โหแผ่นเตี้ยขนาดนี้นี่ถ้ากระโดดได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราก็ผ่านแล้วอือโอเคยังไม่ยากเท่าไหร่นะครับยังไม่ยากเท่าไหร่ปึ๊บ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 เลี้ยวเออ อ่า ต่อไปมุมนี้แหละคิดว่าถ้ากระโดดไม่ได้เดินก็คงได้ชิวๆ ฮึบอ้า ไม่ผ่านเราอาจจะต้องไต่แผ่นแซนด์วิชอันนี้ก่อนปึ๊บแล้วก็ตามด้วยแผ่นนี้เอ้าอือหือเอ๊ะยากเหมือนกันเนี่ยตรงนี้โหถ้าไอ้ตรงนี้เรากระโดดได้นะโอ้โหเราผ่านไปนานแล้ว ฮึบอู้เกือบถึงแล้วอีกนิดเดียว เดินไปทางซ้ายแล้วก็เดินไปทางขวาแล้วก็เดินไปทางซ้ายรู้สึกว่าอันนี้มันจะห่างกว่าชาวบ้านเขาหรือเปล่าเนี่ยไม่มั้งอ่ะไปได้ไหมนี่ไปได้ไม่เห็นห่างเลย ฮึบอึบอุ้ยได้แล้วปิ้งปิ้งปิ้งอันนี้อะไรเนี่ย This lava will kill you instantly ไอแสงลาวานี้จะฆ่าเราในทันทีโอเคขอบคุณที่เตือนนะแต่ว่าก็ก็ผ่านต่อไปนี้น่าจะเป็นอุ้ยให้เราปีนบันไดโดยที่เราห้ามกระโดดฮึบอึบชึบชึบ อือได้ ยังได้ ฮึบปึ๊บโอเค เฮ้ยก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ เดินอึช อึช โอเคอันนี้ไต่แผ่นเส้นบางๆตรงนี้ ถึงแม้จะเป็น obby นะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องกระโดดก็ได้นะครับ ปีนอ่ะแล้วไปต่อ เอ้าเขาไม่รู้นี่ว่ามันมีรูข้างล่างด้วย มากด W ค้างไว้ นี่สิ่งสำคัญของการเล่นแบบนี้ก็คือเราต้องกด W ค้างไว้ตลอดนะครับ ห้ามปล่อยเด็ดขาด เพราะถ้าปล่อยเมื่อไหร่เรามีสิทธิ์อาจจะ โอ้ตายได้ อันนี้ปล่อยอ้าวอ้าวตายแต่ผ่าน โอเค ตายแต่ผ่านก็โอเค อ้าว อันนี้ไม่ผ่าน อันนี้เป็นก้อนลาวา อันนี้ค่อยๆลงนะครับฮึบอึ๊บอือโดนนิดหน่อย โอ้โหลาวานี้ damage รุนแรงนะเนี่ย ต่อไปนี้ปั๊บ เฮ้ยเฮ้ยอึ๊บอือเมื่อกี้เผลอกระโดดไปทีนึงนะครับ มันเป็นเรียกว่าดีปฏิกิริยาอัตโนมัติ เวลาเจออะไรแบบนี้เลย มันก็ต้องกระโดดปึ๊บอะไรเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ยากขึ้นเรื่อยๆ เลี้ยวซ้าย โอ้ ถ้าถ้าเราแค่เราเหยียบติ่งอันนี้ได้เราก็ผ่านแล้วอือ โอเค ต่อไปเดิน อันนี้เอ้ยอันนี้เบรกได้ โอ้โหอันนี้เป็นแผ่นลาวาฮึบเอ้าโอ้เดินเดินเดินระวังด้วยนะครับ โอ้โหต้องระวังตกระวังลาวาโอ้ดูเลือดเกือบตายแล้ว
Oh my god.
โอเค ต่อไปนี้ เอออ่ะถือว่าเป็นการ reset เลือดแล้วกันนะ ต่อไปนี้มันอุ้ยอันนี้ไปยังไงเนี่ย มันต้องไปยังไง อันนี้มันต้อง โอ้ มันต้องกด W แล้วกดเดิน เออ เอาไม่ได้ นี่ตรงนี้เป็นยังไงอ่ะ นี่แองเจลิน่า เธอมาผ่านตรงนี้ให้เราดูหน่อยได้ไหม รีบๆมา โอเคเราจะค่อยๆไปแล้วกันนะ โอ้โห ลาวานี้มันเจ็บมากเลย โอ้โห กระโดดไม่ได้ ผ่านยังไงเนี่ย โอ้โห เอาปลายเท้าสอดเข้าไปในรูนั้นให้ได้ ก็ ก็ผ่านแล้วแหละ เอาแล้ว เอาตกด้วยคนอ่ะ โอเค ขั้นตอนแรกคือเอาปลายเท้าสอดตรงนี้ แล้วไงต่อ เอาปลายเท้าสอดแล้วก็ปึ๊บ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  เฮ้ยทำไมเป็นแค่ด่าน เอออึ๊บไม่ได้อือลื่นทำไมมันช่างลื่นอย่างนี้เนี่ย ฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเอาแองเจลิน่าผ่านเป็นแต่ตอนไหนเนี่ยไอเราก็มัวแต่หาวิธีฮึบอืมไม่ได้ ไปเราจะต้องอยู่ด่านนี้ไม่ได้เอาไปเท้าสอดเข้าไปได้ไปเท้าสอดเข้าไปฮึบอืม ผมว่านะ การกระโดดไม่ได้มันเป็นอะไรที่น่าหัวร้อนมาก เฮ้ยเอ้ย เกือบได้แล้วเมื่อกี้อุตส่าห์ไปได้อ่ะเราอาจจะต้องกด W ค้างไว้ เอ้ย ถ้าเราหันองศาเมาส์ถูกเราจะผ่านไปได้อย่างฉลิวเลยโอเคเราต้องหันองศาเมาส์ถูก ไม่ได้ หรือมันต้องหันแบบหันหันหันสั่นๆแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่อยๆไปค่อยๆไปปึ๊บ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 ค่อยๆไปทีละทีละนิดเออเกาะไปไต่ไปเอ้ยเราต้องฝ่าฟันตรงนี้ไปได้อ่ะค่อยๆกระดึ๊บไปค่อยๆกระดึ๊บไปอีกอีกนิดเดียวอย่าล่วง เออ เอ้าผ่านแล้วไปกระดึบกระดึบมากระดึบมาเออ ฉันกระดึบไม่ไหวนะเออ โอ้ยกว่าจะผ่านตรงนี้เป็นอะไรที่ผมว่ายากที่สุดตั้งแต่เล่นมาแล้วเนี่ยโอ้โหใช้ความสามารถขั้นสูงในการเดิน
Oh my god.
จากนี้ไปก็คงไม่มีอะไรยากไปกว่านี้แล้วแหละนะครับถ้าเราผ่านตรงนี้ได้เออเออโอ้โอ้ไม่อ่ะอ่ะปึ๊บปึ๊บอ่ะผ่าน เออโอ้โหแล้วเลือดเราไม่รีด้วยจากนั้นถ้าเลือดไม่รีโอ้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 เออ โอเคนี้ใช้ทักษะการหลบปั๊บปั๊บนี่ปึ๊บปึ๊บเอื้อ โอ้โหกระโดดไม่ได้อ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปึ๊บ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 อ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขวาซ้ายอือโดนนิดหน่อยโอ้ผ่านแล้วแม้จะเจ็บตัวแต่ก็ผ่านอะไรตรงนี้ไปอ่าตรงนี้ไปง่ายๆง่ายๆแล้วก็ไต่ขึ้นไปฮึบเอ้า เอ้าได้เหรอ โอเคนึกว่าชนแล้วจะตายเดินเดินแมปนี้เดินอย่างเดียวนะครับ ต้องเดินอย่างเดียวปั๊บแล้วก็ แล้วก็มาตรงนี้อึบไต่เอ้ยกระโดดไม่ได้แต่ไต่กำแพงได้เออก็ยังดีแล้วก็เดินหน้า อึบตรงนี้หวาดเสียวเหลือเกิน โอเคต่อไปโอ้โห ข้างหน้านี้เต็มไปด้วยลำแสงเลเซอร์สีเหลืองทองโอ้การผ่านไปจะต้องใช้วิชาแห่งการเป็นสายลับปะเนี่ยในการผ่านอ้าวตรงนี้ผ่านได้ปึ๊บตรงนี้รูใหญ่กว่าปั๊บมาตรงนี้อ่ะเดินเดินก็ไต่ตรงนี้ปึ๊บ ฮึบ อืมผ่านโอ้วิชาสายลับเรานี่สุดยอดมากโอเคต่อไปแล้วเราจะขึ้นตรงนี้ยังไงต้องอาจจะต้องไต่ ไต่ตรงนี้ปึ๊บโอ้ระวังด้วยตรงนี้มีมีแสงพิฆาตมารอยู่แล้วก็ตรงนี้ไต่ยังไงอ่ะไต่ได้อ๋อสวัสดีแองเจลิน่าเจอกันอีกแล้วนะโอ้โหคิดว่าจะไปไกลกว่านี้แล้วโอเค ปิ้งปองฮึบปิ้งปองนี่ผ่านอย่างต่อเนื่องเอ้ยเอ้ยดูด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 อ้าอ้าอ้าวโห ค่อยๆไปตายทีละคนมาอันนี้ไม่ยาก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  โอเค สู้ๆนะซาสึเกะอ้าวซาสึเกะไปแล้วเอออึบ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 อืมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาฮึบ checkpoint อ่าต่อไปเป็นด่านที่แบบอันนี้น่าจะเป็นลาวาแบบลาวาจริงๆและไม่ใช่แบบลาวาอย่างว่าโอเคอันนี้ก็แค่เดินผ่านอันนี้แค่เดินนะครับสบายๆแล้วอย่างน้อยก็ได้ได้แบบว่าผ่านชิวๆหน่อยนะครับดีกว่าที่ต้องแบบไปทำอะไรมันมัน advance โอ้ อันนี้นะครับจะเป็นแผนที่ทำให้เรานะครับกลายเป็นสไปเดอร์แมนนะครับพอเราใช้ทักษะในการไต่กำแพงสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนแต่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 อุ้ยอุ้ยลาบาลาบาลาวาเอออ่ะอือหือ เป็นสไปเดอร์แมนนี่มันลำบากอ้อ โอ้โหเป็นสไปเดอร์แมนนี่ไม่ใช่ไม่ได้ง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ยสไปเดอร์แมนสไปโอ้ย สไปเดอร์แมน สไปเดอร์สไปเดอร์แมนไม่ผ่านที สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนแต่แต่แต่ทำไมนายเดินชิวจังเลยอ่ะ อ้าวไม่ชิวแล้วสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนแต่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 ผ่านสักที เอ้ยในสุดเราก็ได้วิชาสไปเดอร์แมนมาเพิ่มนะครับหลังจากที่ได้วิชาสายลับมาแล้วต่อไปนี่อะไร ไม่มีอะไรปึ๊บโอ้โหแต่ตรงนี้มันโอ้โหลื่นโอ้โหลื่นลื่นมากโอเคลื่นลื่นแล้วไงก็ผ่าน อ้าว แขนโดนลาวาอีก ฮึบอืมต่อไปโอ้อันนี้มันต้อง ต้อง อู้อู้ทำไมมันลื่นแบบโอ้ยทำไมมันลื่นแบบแบบผิดผิดธรรมชาติอันนี้มันมันไหลขึ้นปกติเขามีแต่ไหลลงอันนี้มันไหลขึ้นฮึบไหลขึ้นไปไหลขึ้นไป ฮึบโอเค checkpoint มาไปต่อดีกว่านะครับเออเอา ลื่นอันนี้มันลื่นแบบไถออกใช่ไหมกำแพงนี้โดนได้โอเคถ้าแพงกำแพงนี้โดนได้ก็ นี่ขอนี่แนบชิดหน่อย ปึ้มเรียบร้อยอุ้ยโอเคเกือบแล้วปึ๊บ อ่าลูกบอลเอ้ยปีนไม่ได้อันนี้ทำไมปีนไม่ได้ล่ะทำไมปีนไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีสักมุมที่ปีนได้อึ๊บเออโอเคได้แล้ว เฮ้ยพอมันกระโดดไม่ได้อะไรอะไรมันก็ยุ่งยากไปหมดเลยเรียบร้อยแล้วก็ ปั๊บอุ้ยเกือบเกือบเอ้า ไม่เกือบแล้วโดนแล้ว ฟิว แล้วก็เดินแล้วก็ เกาะเอ้ย เอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรบางอย่างแวบๆมีพลังงานอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ด้วยเหรอแถวๆนี้พลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้เราไม่ผ่านปะเนี่ยโอ้ยล่วงอีกผ่านตรงนี้ไปให้ได้เพราะถ้าผ่านตรงนี้ไปได้เราก็ไปเจอความลำบากกว่าในด่านหน้าฮึบปึ๊บปึ๊บค่อยๆเดินทั้งที่ตรงนี้มันไม่ได้ยากอะไรนะทำไมเราถึงตายก็ไม่รู้โอ้นี่อะไรเนี่ยโอ้นี่ต้องเป็นแบบโอ้ไต่แบบ extreme นะครับไต่เขาไปฮึบอย่าให้พลาดเดี๋ยวตกเป็นยังไงล่ะ นี่คือการไต่เขาแบบ extreme นะฮะเป็นการไต่เขาที่เราไม่สามารถกระโดดได้นะครับต้องใช้เพียงแค่พลังการเดินของเราอย่างเดียวเท่านั้น ถึงจะนำพาเราผ่าน โอเค ผมอยากรู้ว่าถ้าเราส่องคนอื่นได้ไหมนี่ส่องหวัดดีโอ้โหเธอทำอะไรเนี่ยอืมฉันกำลังพินิจพิเคราะห์อยู่นะว่าฉันจะไปจากตรงนี้ยังไงเนี่ยเออต้องค่อยๆปีนไป แล้วคนนี้ล่ะโอ้ ชิลมากเลยโอ้สบายมากตรงนี้โอ้โหด่านสีม่วงเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับเราสามารถส่องวิถีชีวิตของคนที่เอ่อทุกข์ทรมานกับการเอื้อเอาเราสามารถนะครับส่องวิถีชีวิตการเล่นของพวกเขาแต่ละคนได้นะว่าพวกเขาแต่ละคนเนี่ยรู้สึกทรมานอะไรขนาดไหน นะครับกับการเล่น map obby ที่ไม่สามารถกระโดดได้โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบความ challenge นะครับหรือชอบความท้าทายนะครับก็มาลองเล่น map obby map นี้ดูได้นะครับเป็น obby ที่จะทำให้คุณนะครับคิดถึงการกระโดดขึ้นมาทันทีเลยโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะอ่าโอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็ซาโยนาระนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ